มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับผมประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ สำหรับนิเคอิเมื่อเช้าเด่นเจ็ดมาเด้งบนล่างนะครับเจาะไม่มาครับใครวิ่งบนรูดล่างเจ็ดก็จะเด้งเนาะใครเจาะขออภัยครับมีเจ็ดสองมาเจ็ดสามนะครับ สำหรับตัวเปิดบ่ายผมทันตัวเปิดบ่ายที่ แปดแปดเก้าห้าเก้า นะครับ แปดแปดเก้าห้าเก้า ใครได้เปิดตัวไหนคิดตัวนั้นนะครับใครตามเปิดจากท่านใดอยู่ตามตัวนั้นแล้วกันผมได้ตัวนี้ผมคิดตัวนี้นะครับ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดตัวปิดเช้าเหลือหนึ่งสองหกครับหนึ่งสอง หนึ่งสองหกครับใครชอบเลขเหลือลองเอาไปวินดูครับ เลขเหลืออาจจะมาได้เพราะว่าสองหกหกสองเลขเหลือตรงกับดาวโจนส์นะครับเนาะระวังให้ดีครับ ศูนย์หกสองแปดเก้านะครับระวังหกสองสองหกมาส่วนตัวผม บ่ายนี้ผมยังมีเลขในใจของผมอยู่นะครับผมมองข้ามเลขเหลือไปเป็นเด่นครับผมชอบสี่ แต่ผมจะเอาเลขเหลือมาสองตัวกันเอาหกกับสี่มาไอ้หกกับสองมาครับมัดจะได้สามคู่ประมาณนี้ครับก็ สามคู่สองคู่ประมาณนี้ครับสองคู่ประมาณนี้ก็คือ ก็ฝากไว้แล้วกันครับถ้าถูกใจตามครับไม่ชอบผ่านครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับที่สำคัญถ้ามีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ วายเลนสุดสี่ครับวิ่งวนลูดร่างสี่ครับ สามสี่ศูนย์สี่ครับ อีกอันที่เล็งไว้ไกลๆก็คือสามเพราะว่าสาม สามกับศูนย์ ศูนย์กับสามกับศูนย์ ศูนย์กับสามเมื่อวันศุกร์มาเมื่อวันศุกร์สามศูนย์ปิดเช้าศูนย์สามทำไปได้นะครับ ก็เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะเจาะไม่มาครับวิ่งวนรูดล่างไปก่อนแล้วกันเก้าสี่หกศูนย์ครับ เก้าสี่หกสี่ขอประทานโทษครับ เก้าสี่หกสี่ สองสี่ แล้วก็หนึ่งเก้าครับเห็นสามเจ็ดเจ็ดสามมาเมื่อไหร่ผมคิดได้หนึ่งเก้านะเจ็ดสามสามเจ็ดหนึ่งเก้ามัดแปดเข้าไปครับมัดแปดเข้าไป สามตัวครับแปดสามสี่ แปดศูนย์สี่ แปดเก้าสี่ แปดหกสี่ แปดสองสี่ แปดหนึ่งเก้า เลขของผมที่วางนะครับผมไม่ได้วาง ไม่ได้วางพวกหุ้น วี ไอ พี ทั้งหลายนะครับ วางแต่หุ้นหลักครับแต่ใครจะเอาไปเล่นก็สุดแท้แต่ท่านนะครับเพราะว่า หุ้น วี ไอ พี สำหรับตัวผมมันก็เหมือนกับยี่ครับเพียงที่ออกเป็นหุ้นเฉยๆนะครับ <laughs> นะเนาะเพราะว่าวันหุ้นอะไรวันเสาร์ที่ก็ยังเปิดครับยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับสำหรับนิเคอิบ่ายนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาไม่เกินหนึ่งนาทีรู้ผลครับ